รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ อายะ อาหารแมวมา อายะ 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 อายะ
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการแมวจอมซ่า หมาจอมซนค่ะ เช่นเคยนะคะ กับรายการดีๆ แบบนี้ เรื่องราวนะคะ ความน่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของน้องสุนัข หรือว่าเป็นของน้องแมวนะคะ ไม่จบแค่นี้ค่ะ และเช่นกันค่ะ วันนี้นะคะ เรนนี่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแมวพันธุ์ British Shorthair ซึ่งทราบมาว่าแมวพันธุ์นี้มีราคาแพงจริงๆเลยค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รู้ถึงข้อมูลและก็การเลี้ยงดูแมวพันธุ์นี้นะคะ British Shorthair มีความพิเศษอย่างไร แล้วทำไมถึงราคาถึงได้แพงขนาดนี้นะคะ อย่าเสียเวลาเลยค่ะ เราบุกเข้าไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้เรนนี่นะคะเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางนะคะ นี่รางวัลมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเขาแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัว
ผมชื่อรวิวัฒน์ตันติเสวีนะครับ เป็นเจ้าของบ้าน K&T
ค่ะ
ครับผมจะเป็นฟาร์มแมว British Shorthair ครับ เลี้ยง British Shorthair โดยเฉพาะเลย
ค่ะ มีชื่อเล่นไหมคะ
ชื่อเต้ครับ
คุณเต้นั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้อลังการมากๆเลย อันนี้คือรางวัลอะไรเอ่ยถ้วยอะไร
เป็นรางวัลที่ประกวดแมวได้ครับ
ค่ะ
เป็นของ World Cat Federation หรือว่า WCF ครับ
นี่ด้วยข้างหลังด้วยเยอะมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
เริ่มต้นก่อนเลยตามรายการนะคะ สไตล์ของรายการแมวจอมซ่าหมาจอมซนนะคะมาพูดถึงประวัติก่อน
ครับผม
ความเป็นมาของคุณเต้เป็นยังไงทำไมถึงชอบเลี้ยงแมว
คือเริ่มแรกเลยอยากจะได้แมวตัวหนึ่งเป็นเพื่อน แต่คือไปหาหลายที่มากแล้วก็ราคาแพงมาก
ค่ะ เป็นเพื่อน
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นแมวเป็นสุนัขไม่ได้หรอทำไมต้องเป็นแมว
ก็คือสุนัขมีแล้วตัวหนึ่ง
มีหนึ่งตัวแล้วอ่ะ
ครับผม แล้วก็พอสักพักหนึ่งอยากได้แมวอีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกับสุนัขครับผมก็เลยไปหาซื้อแมว
หนึ่ง ค่ะ ฮะ แมวมันเป็นเพื่อนสุนัข
ใช่ครับ
ทำไมเราไม่เอาไปหาสุนัขเป็นเพื่อนกับสุนัขล่ะ
คืออยากจะเลี้ยงอะไรที่มันแตกต่างครับ
ก็เลยไปดูแมว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างไปดูคิดจากตอนแรก ตัดสินใจเป็นพันธุ์ไหน
ก็ตัดสินใจเป็นแมวที่เป็นขนสั้นเพราะไม่ชอบขนยาวเพราะว่าทำความสะอาดยาก
ก็แมวไทยก็มีไงขนสั้น
ครับผม คืออยากได้ที่เป็นขนสั้นที่มันแตกต่างจากที่อื่น
ๆ
ครับผม
มันต่างยังไงต้องเป็นพันธุ์นี้
ตอนแรกก็ไปดูพวกสกอตติชโฟลด์แล้วเห็นราคาค่อนข้างแพงมาก
ค่ะ ไอ้
ครับผม
แพงนี่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 3-4 หมื่น
ตอนนั้น 3-4 หมื่น
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ไปรู้สึกว่าคนเขาเลี้ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยอยากจะไปหาพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่
ค่ะ
คนไม่ค่อยเลี้ยงกันก็คือไปเจอ British Shorthair
มันต่างยังไง British Shorthair ราคาตอนนั้น
ความต่าง British Shorthair ถ้าเรื่องราคาเนี่ยแพงกว่าเกือบเท่าหนึ่งครับ
อ้าวก็นั่นแหละก็บอกอยากจะหาแมวตัวหนึ่งที่มันราคามันไม่แพงแต่ยังไงไปเจอที่แบบตอนแรกบอก3-4
คือ
หมื่นก็ว่าแพงแล้วนะ
ใช่ครับ
พอมาเจอ British Shorthair มันยิ่งแพงไปอีกอ่ะ
ใช่แต่กันคือในกรณีที่เราไป เราไปสั่งเขานำเข้าแต่เนี้ยผมมีเพื่อนอยู่ที่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เลยคือไปติดต่อเขา
อืม ค่ะ
เขาก็แนะนำมาให้ฟาร์มที่มันที่สวยแล้วก็ราคาถูกไม่แพงมาก
ตัดสินใจ
ครับผม
เอาละจะเป็น British Shorthair แน่นอนตอนนั้นตัวแรกสั่งมา
ใช่ ใช่ครับ
จากต่างประเทศเลยไหมคะ
จากต่างประเทศครับประมาณ50,000
โอ้ย3-4 หมื่นก็ว่าแพงแล้วค่ะสั่งมา50,000นะคะตัวแรก
ครับปกติราคา80,000
โอ้โหนี่ได้ส่วนลดนะเพราะรู้จักกัน
ครับ
ก็ติดต่อกับเพื่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้นำเข้ามาอันนั้นมาจากประเทศอะไรคะ
ประเทศแรกที่เข้ามาจะเป็นรัสเซียครับ
แล้วเดิมทีสายพันธุ์นี้เขาอยู่ในประเทศอะไร
สายพันธุ์จริงๆเกิดที่ประเทศอังกฤษ
ประเทศอังกฤษ
ครับผมแล้วก็เริ่มกระจายไปทั่วโลกครับผม
แล้วทำไมเราต้องแบบ มาจากรัสเซียเป็นเพราะว่าเรามีเพื่อนอยู่ที่นั่นหรือว่าที่นั่นเขาก็มีการประกวด เหมือนกัน
คือที่รัสเซียเนี่ยตอนหลังคือแมวเขาเริ่มบูมแล้วเขาเป็นประเทศที่เป็นส่งออกแมวเกือบทุกสายพันธุ์เลยแล้วก็ค่าส่งออกจากที่รัสเซียมาที่เมืองไทยไม่ค่อยแพง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นั่นเราให้เพื่อนส่งมาแล้วตัวแรกจำได้ไหมตัวนั้น
ครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นน้องเวก้าแต่คือตอนเนี้ยคือเขาเป็นเกรดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกรด
เป็น ค่ะ
breed คือเป็นพ่อแม่พันธุ์
ค่ะ
ตอนหลังเราก็เลยอยากจะเอาเกรดที่เป็นเกรดโชว์จริงๆที่เวลาโชว์
อืม ค่ะ
เวลาลงประกวดปุ๊บได้รางวัลหมดเลย
อยู่ไหมคะตอนตัวนี้ตัวตอนแรกที่มาตัวแรกตอนนี้
ตัวแรกอยู่ครับ
ยังอยู่อ๋อค่ะก็เป็นเกรดเขาเรียกว่าเกรดเป็นพ่อพันธุ์
อยู่ครับ breeding ครับผม
ยังไม่ได้เป็นแบบประกวดนั่นเองนั่นคือตัวแรกที่นำเข้ามา
ใช่ครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างพอมาเลี้ยง
คือพอมาเลี้ยงปุ๊บเรารู้แล้วว่าคุณภาพเขาไม่ใช่เกรดประกวดนะ
ค่ะ ค่ะ
ขาเขาเล็กไปหน่อยหัวเขายัง
อืม
ไม่กลมมากตามสายพันธุ์
ค่ะ เอ๊ะเรามาตอนแรกเราก็แค่มาเลี้ยงไม่ใช่เหรอคะคือคุณเต้ต้องการแค่เอามาเลี้ยงก่อนแล้วยังไงนึกมาอยากจะมาประกวด
ใช่ครับ คือพอเลี้ยงปุ๊บเราก็อยากเอาแมวที่
ค่ะ
เรามีไปลงประกวดดู
อยากเป็นนางงามให้
ใช่แต่พอไปลงประกวดปุ๊บแพ้เขาหมดเลย
ค่ะ <laughs> ก็คือยังไม่ถึงขั้นเคยไปได้รางวัลบ้างไหมรางวัลแรกก็ยังไม่ได้
ครับผม ใช่ ยังไม่ได้ครับ
ตัดสินใจว่าเอาจะเข้าประกวดแล้วทำยังไง
ก็คือเลยต้องไปหาสายพันธุ์ที่ติดต่อเพื่อนแล้วขอสายพันธุ์ที่สวยๆมา
ค่ะ ก็เพื่อนคนเดิมเปล่า
จากฟาร์มที่สวย ก็คนใหม่
เพื่อนคนใหม่อีก
ครับผมคือเขาแนะนำกันต่อต่อมาครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตัวที่สอง
ครับผม ตัวที่สองก็จะเป็นน้องไอ้คอฟฟี่ที่อยู่ข้างบนก็คือมาปุ๊บคือตัวเนี้ยมาเมื่อเดือนประมาณมกรา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือติดอันดับแมวที่สวยสุดใน WCF
อ๋อนี่คือเป็นตัวเมี
เดือนกุมภาครับผม
ยเลยคอฟฟี่นะคะ
ใช่ครับในการประกวดเดือนกุมภา
งั้นก็คือพอมาปุ๊บได้รางวัลเลยอาจารย์ก็นำเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ นำเข้ามาเหมือนกัน
จากรัสเซียไหมคะ
ครับผม
โอ้ถือได้ว่ามาตัวแรกก็ได้รางวัลเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการเบิกทางที่ดีมากๆเลย
ใช่
อันนี้คือเรามั่นใจไหมพอเขาส่งมาจากต่างประเทศ น้องคอฟฟี่ใช่ไหมคะเขาเป็น
ครับ
ความเป็นมายังไงพ่อเขาเป็นยังไงแม่เป็นยังไง
ก็คือเราจะดูในใบ pedigree ก่อนว่าแม่พ่อแม่เขามีเชื้อสายเลือดเป็นยังไงบ้างสายเลือด
ค่ะ อืม
ของต่างประเทศดีๆก็คือจะเป็นพวกเยอรมันพวกอังกฤษพวกโปแลนด์พวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือรัสเซียจะนำเข้าพวกนี้มาอีกทีหนึ่ง
มันมีรูปไหมคะรูปคุณพ่อคุณแม่เขาไหมคะ
ก็จะขอเขาดูก่อนแล้วก็ถ้า
ค่ะ แล้วพี่เชื่อได้ยังไงว่าใช่อ่ะ
คือถ้าใช่ชัวร์เลยนะต้องดูที่เป็นพวกเขามีรางวัลอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วมันจะจริงไหมรางวัลอันนี้ความที่เรนนี่ไม่ทราบหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ
บางทีแบบว่าอย่างถ้วยอย่างเงี้ยเราได้ถ้วยมาจริงแต่ว่าเขาอาจจะมีการสร้างขึ้นมาแต่ต่างประเทศก็ไม่มีการหลอกกันใช่ไหมคะ
ปกติเขาจะไม่ค่อยหลอกกันครับเพราะว่าฟาร์มที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ค่ะ อืม
ปกติถ้าเขาหลอกปุ๊บเนี่ยแล้วเขามีคนจับได้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเสียงเขาหายทันที
โอ้ก็คือจากฟาร์มนี้ก็จะมีรางวัลได้มาคุณพ่อเป็นอย่างนี้คุณแม่เป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีถ้วยเป็นการันตีเอาไว้ให้เราทราบเราก็นำลูกเขามาคือน้องคอฟฟี่มาถึงก็ได้รางวัลเลยอันนี้ที่เห็นคือของน้องคอฟฟี่หรือว่า
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่ ก็เป็นน้องคอฟฟี่ด้วยแล้วคือตอนหลังก็คือเอาน้องอีกคนหนึ่งคือจากัว
หลายๆ ค่ะ นำเข้ามาอีก
ใช่
จากัว
ครับผม
ล่าสุดนี่คือล่าสุดหรือเปล่าคะ
ล่าสุดครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นแมวที่แพงที่สุดด้วยตอนนี้
ใช่
ค่ะน่าจะแพงที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าคะตอนนี้
เพราะ คือตอนนี้ถ้าขายจริงก็ประมาณ250,000 ครับเพราะว่าเกรดตัวเนี้ยเป็นเกรดระดับประกวด
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งเขาคือ Grand Inter Champion
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะใหญ่สุดในปัจจุบันของที่เมืองไทยที่มี
ตอนนี้ใน
ในระบบ WCF
ค่ะก็คืออันนี้ถ้วยที่ได้มานี่คือขอเป็น WCCF นั่นเองนะคะจริงๆแล้วการประกวดเนี่ยมันมีหลาย
ครับผม
เขาเรียกว่ามีหลายอย่างใช่ไหมคะ
มันจะมีหลายองค์กรที่ประกวดแมวครับผม
องค์กร หลักๆคือมีทั้งหมดประมาณ
ประมาณ9องค์กรแต่ WCF คือหนึ่งในองค์กรที่ใหญ่สุดของโลกครับผม
ค่ะ ก็มีทั้งหมด9องค์กรแล้วในประเทศไทยเราล่ะคะ
ครับ ประเทศไทยที่เห็นหลักๆก็มีพวก WCF CFA TIGA
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือของประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ไฟเฟ่ประมาณเนี้ยครับ
ที่ประกวดกันนั่นเองถือได้ว่า
ครับผม
มาก็คือเป็นการเบิกทางเลยน้องคอฟฟี่นะคะแล้วก็หลังจากนั้น
ครับ
ก็เลยมีแมวนำเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่
หลังจาก
แล้วก็มีลูกค้าที่เขาเห็นว่าเราไอเนี่ยว่าเราขายแมวเอ้ยแล้วว่าแมวเราสวยจริงก็ติดต่อผ่านมาว่าขอให้นำเข้าแมวให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ ให้เราเป็นคนติดต่อให้นั่นเองก็คือเหมือน
ใช่ครับผม
pre-order อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอันนี้จะตัวนี้ราคาเท่านี้นำเข้ามาอีกทีนึงอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ใช่
มาพูดถึงตอนนี้เห็นตอนนี้คือเยอะมากนี่ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงกี่ปีหรือว่านำเข้ามาในภายในปีนี้
ก็คือนำเข้ามาจริงๆก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ค่อยๆทยอยนำเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทยอยเข้ามาก็ ตอนนี้10ตัวได้ไหมคะ
ประมาณ15ตัวที่มี
ภายในปีเดียว
ใช่ครับจะมีฝาก
โอ้โห
เพื่อนที่เป็นพวกเป็นคู่ค้าหรือว่าเป็นไอ
ค่ะ
อยู่ในไอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสาขาครับ
ค่ะก็จะมีเพื่อนที่มาร่วมหุ้นกันด้วยแล้วอันนี้ก็คือฝากเขาไว้ด้วยนั่นเอง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าที่มาซื้อแมวมาติดต่อซื้อแมว
ใช่ ครับผม
นะคะแล้วก็ตอนนี้ได้เป็นหุ้นส่วนกัน
ใช่
มีการช่วยกันเลี้ยงดูนั่นเองนะคะแหมถือได้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะคะเดี๋ยวว่านี่เป็นการเบิกทางคิดว่า
ใช่ครับ
หลังจากนี้ก็จะเป็นประกวดไปเรื่อยๆค่ะ
ก็คงประกวดเรื่อยๆครับแต่ตอนเนี้ยอย่างจากัวเนี่ยหรือว่าคอฟฟี่ประกวดเริ่มไอ้นี่ละคือเวลาประกวดในประเทศถ้าเต็มปุ๊บเขาจะให้ประกวดต่างประเทศต่อครับผม
ค่ะ ก็ต้องเดินทางไปประกวดต่างประเทศ
ใช่ ครับ
ค่ะตั้งแต่สอบถามมายังไม่ถามเลยคุณเต้ทำอาชีพอะไรเพราะว่าเรายังเน้นถึงเรื่องแมวอยู่ ปกติแล้วคือทำอะไรอยู่คะนี้
เพราะแต่ก่อนเป็นเซลล์ครับ
ค่ะ
ขายพวกยาสีฟันแปรงสีฟันของคอเกต
แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นตอนนี้คือเป็นแมวเป็น
ใช่ เป็นแมวโดยตรงเลยครับ
ทำเกี่ยวกับ โดยตรงเลย
ใช่
ไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ได้ขายแล้ว
ไม่ได้ขายยาสีฟันแปรงสีฟันแล้ว
ครับผมครับผม
มา กับจะเรียกว่าเป็นการเดินสายประกวด
ใช่
มากกว่า
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จำหน่ายแมว
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เรียกว่ายังไม่ได้มีการจำหน่ายลูกของแมวเราเลยใช่ไหม
ก็จะมีเร็วๆเนี้ยอีกประมาณแค่ไม่เกิน5-6 วันเนี่ยครับผม
เร็วๆนี้ 5-6 วัน
ครับผม
อุ๊ยตายแล้วจะได้เห็นลูกแมว
จะมีน้องคอฟฟี่ที่เป็นเกรดแมวสวยสุดของเดือนกุมภาที่ประกวดมา
ค่ะ จะเป็นคอกแรกด้วยโอ้โห
จะเป็นคอกแรกครับผม
อันนี้นะคะต้องคอยติดตามนะเดี๋ยวเราติดตามทางแฟนเพจได้นะคะก็จะมีการอัปเดตเรื่อยๆนั่นเองนะคะโอ้
ได้ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องการเบิกทางที่ดีนั่นเองนะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีลูกค้านะคะที่มาซื้อหรือว่าขอคำแนะนำจากคุณเต้แล้วก็มาร่วมเป็นหุ้นส่วนในการทำธุรกิจนี้ด้วยนะคะจะเป็นใครต้องคอยติดตามในช่วงหน้านะคะกับรายการแมวจอมซ่าหมาจอมซนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะคะอายาแคทและอายาด็อกนะคะที่ให้การสนับสนุนรายการของเรามาด้วยดีตลอดค่ะ
ครับผม ครับ
อายะอายะ อาหารแมวมา อายะอายะ อาหารแมวมา อายะอายะอายะ เพราะว่าห้องนี้สร้างไว้เพื่อ
เพื่อน้องแมวโดยเฉพาะเลย
แล้วคนอยู่ที่ไหนคะไม่สนใจ
ไม่ไม่ ไม่สนใจเลยคือไม่สนใจเลยแล้วเผอิญไปเจอแมวจรจัดไม่สนใจอะไรเหมือนเอาพูดง่ายๆคือเหมือนเขาหยิ่งนิดๆค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้ว
ไม่สนใจ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมจะไปเล่นที่แบบสีแปลกๆใช่ครับ
ขาวแซมดำแซมเทานิดนึง
ใช่มันจะเป็นสีค่อนข้างที่จะหายาก
ค่ะ
สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อายะอายะยะอายะอายะ